สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องพลายทองเพชรนะคะ มื้อนี้สิมาเบิ่งอันพระยอดรักจ้าเพิ่นนั่น หลังจากอันยิงยาจ้าได้มื้อหนึงแล้วจ้าเพราะว่าอาการของยอดรักจ้าเพิ่นก็อัน ย่อยอีกแล้วจ้านี่จ้า ช้างแต่ละตัวจ้าถ้าว่ายิงยา จั่งซี้จ้าสิบ่ย่อยเลยจ้าแต่ว่าตัวนี้ย่อยจ้าเพราะว่า เพิ่นสิสมบูรณ์แรงจ้าเพิ่นสิอ้วนแรงจ้า แต่ว่าบางเชือกบ่ตกมันจ้า ถ้ายิงยาไปแล้วจ้า เบิ่งจ้าอาการของเพิ่นก็กินหญ้าเต็มที่เลยจ้ามื้อนี้ หลวงพี่เพิ่นนั่นเป็นเจ้าของช้างจ้าเพิ่นนั่น โยนหญ้าให้กินจ้าซุมื้อเลยจ้า พระอยู่นำวัดเขาใกล้ได้หมดเลยจ้า พระยอดรักจ้า เบิ่งจ้า ช้างงามที่สุดเลยจ้าพระยอดรักจ้า งาก็งามจ้าหุ่นก็งามงามไปหมดซุอย่างเลยจ้า นี่จ้ะ เพิ่นคันจ้าเพิ่นสิถูอย่างเดียวเลยจ้า นี่จ้ะ ถ้าว่าช้างตกมันจั่งซี้จ้าเพราะบ่ต้องเก็บอันบ่ต้องเฮ็ดความสะอาดจ้าเพราะว่า ถ้าว่าเซาตกมันแล้วก็คือใช้อันรถเกรดอย่างเดียวเลยจ้าเกรดเฮ็ดความสะอาดให้อย่างดีเลยจ้า เบิ่งจ้าเพิ่นสิคันจ้าเพิ่นบ่ได้ถูต้นไม้จ้า เพิ่นสิคันแรงจ้า ทางพุ่นก็มีจ้าเป็นผลิตภัณฑ์จ้าขายของอัน เบิ่งจ้าทางพุ่นก็มีจ้า เดี๋ยวสิอันให้เบิ่งจ้า นี่โต๊ะทางที่ว่าหลวงพี่ย่างมาจ้าเป็นเจ้าของช้าง เพิ่นสิขายผลิตภัณฑ์เป็นแหวนเป็นหางช้างขายกล้วยขายอ้อยจ้าเอาเงินนั่น ทำบุญใส่ในวัดจ้า นี่จ้ะ มาทางพี่ต่อจ้ะ นี่จ้ะ เพิ่นคันให้จ้ะเพิ่นสิถูแล้วจ้ะ มึงจ้าโอ้ยอัน ต้นบักฮุ่งก็งามแฮงจ้าตรงนั้น ใกล้พายยอดรักจ้า มึงจ้าต้นบักฮุ่งก็งามงามหมดซุอย่างเลยจ้าเพราะว่าได้เป็น ใส่ขยะของช้างพร้อมจ้าเป็นเศษอาหารเป็นเศษหยังพร้อมจ้า ใส่ให้ต้นบักฮุ่งใส่ต้นมะละกอให้งามจ้า ต้นกล้วยต้นหยังก็งามหมดเลยจ้า มึงจ้า เพิ่นสิล้อม รั้วไว้จ้าเพราะว่าอย่าให้คนเข้ามาใกล้จ้าเพราะว่ากันช้างตกมันจ้า ทางพุ่นก็อ้อมคือกันจ้า หลังต้นนั้น มะละกอจ้าอยู่พุ่นจ้าหลังข้างหลังต้นมะละกอจ้าเพิ่นสิล้อมไว้หมดเลยจ้าเพราะว่า อย่าให้คนเข้าใกล้ได้จ้า นี่จ้า มื้อนี้ช้างตกงานมาเต็มเลยจ้าอยู่นำวัดจ้า อีกเชือกหนึ่งจ้าอยู่นี่จ้าอยู่นำวัดตลอดเลยจ้า เพราะว่า บ่มีที่ผูกจ้าอยู่นี่ อยู่เดินวัดอันอยู่ในวัดมีที่ผูกหลายจ้า นี่จ้า
ตัวน้อยจ้ะ
ไม่จ้า
นี่จ้าผลิตภัณฑ์ของพระยอดรักจ้า
พี่ใหญ่
เป็นตะขอช้าง เป็นวัตถุมงคลจ้าเต็มเลยจ้ามา
คำว่าช้าง ภาคไหนที่ยาวที่สุด ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ คำว่าช้าง ภาคไหนยาวที่สุดครับ
อีสาน นี่จ้ะ
ไม่ครับ
มื้อนี้
ภาคใต้ยาวที่สุดครับ
อัน
<coughs> ช้าง
ใช่ถูกแล้ว
เย็ดแหม
มื้อจ้า มื้อนี้พระยอดรักจ้ามีเจ้าของมีอัน คนขายผลิตภัณฑ์ ของช้างจ้า
จริงๆครับ
เป็นนั่น คนขายคนใหม่จ้ามื้อนี้
ช้าง ช้างเต้เต้ ภาษาอีสานหนึ่งสร้าง
ทยอยมาขายของจ้าให้พระยอดรักจ้ามื้อนี้จ้า สงสัยสิมาขายของแล้วขายผลิตภัณฑ์ของเกี่ยวกับช้างจ้า นี่จ้ามีรูปช้างตรง งามๆเลยจ้ามื้อนี้อย่างสวยเลยจ้ามื้อนี้
ยังครับ ยังไม่กินที่ครับ
ต่อไป450
มึงจ้าแหวนก็มีจ้าผลิตภัณฑ์เป็นแหวนหางช้างจ้า
ลาวด้วย สวยด้วยเขมรด้วย ใต้ด้วย
มึงว่าไปใส่ข้อมือก็มีจ้ามื้อนี้จ้า
ใครขโมย
นี่โซ่จ้าปลดออกจากพายยอดรักจ้าเปลี่ยนโซ่อันใหม่จ้า กองเต็มเลยจ้ามื้อนี้จ้า
การลงพี่อยากกินพิซซ่าใส่หรอ
จ้า เพิ่นสิจ้องอย่างเดียวเลยจ้าตอนนี้จ้าพายยอดรักจ้า เบิ่งจ้าเพิ่นสิกำมือไว้เลยจ้า
เยี่ยมพายนี่พายนะครับ
ตรงไหน
พายยอดรักค่ะ
เอายอด
เบิ่งจ้า หลวงพี่กำลังสิโยนหญ้าให้กินจ้า
นักท่องเที่ยวหรือว่า
เบิ่งจ้า
ที่มาเยี่ยมชม
ตรงไหนมันแห้ง
ได้เรียนรู้กัน
ง่วงมันแห้ง
มูหลวงพี่
ผมก็จะ
หลวงพี่ก็แรงดีคือกันจ้าโยนหญ้าให้อันพายยอดรักกินจ้า
คือมันถูกเจ้าของเก่าเขาทำ
นี่นะครับผม
เบิ่งจ้า
วีนะครับ
โอ้ได้กินหญ้าแล้วจ้าเอากินบ่ทันหมดเลยโยนใส่อันใหม่แล้วจ้าเบิ่งจ้า
ยากอยู่นะครับ อันนี้เขาใกล้เลยป่ะครับหรือว่า
ไปทางหลวงพ่อจ้ะ
ทางหลวงพ่อ
ไปถามหลวงพ่อ
หลวงพี่ฟันไม่เข้าแทงไม่เข้าค่ะ
ที่ฟันแทงไม่เข้า
หลวงพี่ว่าแทงบ่เข้าจ้าหลวงพี่เพิ่นบอกจ้า
ช้างตกมันภาษาใต้ไหมผมอยากพูดใต้บ้างวันนี้
ก็จะยืนอยู่ใน
ช้างตกมัน
เบิ่งจ้าโอ้อันพี่การเพิ่นเข้าไปไกลแล้วจ้าโอ้ยบ่ย้านเลยจ้ามื้อนี้
ได้
มื้อนี้ได้ของมาจากหลวงพี่บ่มื้อนี้พี่การนี่แม่
ไปที่นั่นอ่ะ
เข้าไปใกล้ๆเลย เข้าไปใกล้ๆ
ย้อน
เอาสั่งได้บ่สั่งได้บ่โอ้ยดึกอันโยนอ้อยโยนอัน
วันนี้ต่อเช้าต่อเรื่อง
พี่การได้อันกล้วยมาฝากพายยอดรักจ้าเบิ่งจ้า
ทำคลิป
เพิ่นสิยืนกินยามเดียวเลยจ้า
สวัสดีครับวันนี้นะครับ
วันนี้ครับวันนี้ผมอยู่กับช้างพายอดรักนะครับ
ตกมันได้จักเดือนแล้วจ้า
ตกมันได้6 วัน 7 วันจ้ะ
ตกมันได้
6 7 วันจ้ะ
7-8 วันละจ้ามื้อนี้จ้า มึงจ้า กินอย่างเดียวเลยจ้ามื้อนี้ พยารักษ์เพิ่นสิผูกไว้นี่ตลอดเลยจ้าเพราะว่า
แม่ผมก็มาด้วย
จ้ะมาวันนี้มาค่ะ พายอดรักค่ะ
สวัสดี
มึงจ้ะ
สวัสดีครับ
มึงจ้ะ เพิ่นสิก้มกินหญ้าอย่างเดียวเลยจ้าสิเหลืออ่อนมาอย่างเดียวเลยจ้าอันเก่าบ่กินเลยจ้า
พอยอดรักอยากกินพิซซ่าครับตอนนี้
ยอดรัก
ได้ด้วยเหรอ ใช่
ก็ยอดรักใจค่ะ
อ๋อ ผลิตภัณฑ์นะครับผม มีอะไรบ้างก็เป็นตัวนะครับ กำไรก็สวยนะผม
มึงจ้ะโอ้ยกินอย่างเดียวเลยจ้ะ กินอย่างแซ่บเลยจ้ะตอนนี้จ้ะ
ไม่ยืดนะเป็นเชือก
เป็น
อ๋อ
ตัวเปิดปิด
เป็นตัวปิดตะขอนะครับ
ตัว
มึงจ้ะ เพิ่นสิออมหัวไปหมด
อันนี้เส้นละเท่าไหร่ครับ
กระดูกเส้นละร้อย
อย่างเลยจ้ะมึงจ้ะขังไว้
เส้นละร้อยนะครับ
อย่าให้คนเข้ามาใกล้พายอดรักได้จ้ะ
เป็นอะไรนะ ตัวนี้นะ
มื้อนี้ไข่ย้อยสิมาหยังเนาะจ้ะมื้อนี้จ้ะ
วันนี้นะครับเราก็มาแล่
ตุ๊กตาก็มีนะครับ
พายยอดรักนะครับตอกมันครับ
มีกำไรเงินเหรอครับ
ได้เงินค่ะ
โอ้มื้อนี้พายอดรักอันโอพันไอ้ ไข่ย้อยเว้าภาษาอัน
แรงทองแดงครับผม
แรงคนแรงค่ะ
โอ้
เจ้าของคนใต้ค่ะ
โอ้เจ้าของคนใต้บ่มื้อนี้
ไม่ใช่ไต้หวันนะคะ
เรา
ใต้ไหน
ใต้นครค่ะ
<laughs> ใต้นคร
ผมก็เป็นคนตายครับ
ใต้นครศรีธรรมราชค่ะ
ผมก็เป็นคนตายครับตายสุรินทร์ลงมาน้อยกี่ครับ
ตายไหนนี่
ตายสุรินทร์ลงมานี่ครับ
<laughs> ตายสิริน <laughs> ตายสิ
ผมบ้าน
มื้อนี้ไข่ย่อยเป็นตัวตลกจ้ามื้อนี้จ้า
เลื่
โอ
อนผมอ้ยู่ไกลๆครับนครครับนครที่นครราชสีมาครับ
ย
วันนี้นะครับเราขอเอาควายไปให้พายยอดรักนะครับผม
ตะขอนะ
ไปแลกกันหน่อยครับว่าพายยอดรักอีทำไม่ได้กับผมมัง
บูชาได้ครับ ตะขอ
ไปเลยไปเลยเดินไปก่อน
มาตา
ใส่ ใหญ่มากนะ
นี่จ้ะ
สำหรับ
มื้อนี้ไข่ย่อยสิอันอ้าวคือบ่เข้าไปใกล้ๆไข่ย่อย
ช้างใหญ่นะครับ
ตอนนี้นะครับผม ไปไม่ได้พี่ข้าวหนุ่ย แรงหวาอย่าเข้าใกล้พี่นะ ไม่รับรองนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
คลิปนี้จะเพียงแค่นี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องพลายทองเพชรค่ะ สวัสดีค่ะ